ผมว่าจริงๆแนวคิดของท่านอาจารย์ฐาปนาเนี่ยผมซื้อหมดเลยนะ แต่ว่าเราก็รู้ว่ามันมีปัญหามันมีอุปสรรค นะมันเหมือนกับ กับไอ้พิษณุโลกสองพันยี่สิบเนี่ยผมยังยังคุยกันว่าบางทีเราเขียน เวลากรอบของเวลามันสั้นไปหน่อยนะฮะ มันเหมือนกับเป็นพิษณุโลกดรีมมันเป็นความฝัน แต่ไอ้ฝันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ภาคธุรกิจเราชอบทำกันเพราะเวลาฝันมันไม่ต้องจ่ายสตังค์ อันนี้มันเป็นหลัก แล้วฝันเนี่ยมันเป็นที่มาของจินตนาการแต่ว่าท่านอาจารย์ฐาปนาเนี่ยท่านมาวางแนวว่าโอเคมันควรจะมีกรอบนะครับว่าจะเดินตามฝันเนี่ยเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้ยังไง เห็นด้วย ผมอาจจะได้ไม่ลงลึกนะแต่เท่าที่ได้สัมผัสท่านได้ฟังท่านพูดท่านให้ความรู้เหมือนสอนหนังสือผมอะนะ ผมว่าผมผมเห็นด้วยเบื้องต้นก็ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วและอยากจะเห็นจริงๆจังๆแต่ทีนี้เนี่ยไอ้การทำงานเนี่ย มันทั้งหลายๆภาคส่วน ภาคราชการก็ดีภาคท้องถิ่นก็ดี ที่เป็นอปทนะฮะ แล้วก็ภาคเอกชน แล้วก็ในเรื่องของภาคประชาชนเนี่ย บางที ไอ้ไอ้คำว่า mindset เนี่ยวิธีคิดเนี่ยมันคิดต่างกันหมด แต่ทีนี้เนี่ยทางทาง เอเชีย Planning เนี่ยเข้ามาเหมือนกับทำให้เราต้องกลับมาคิดว่า วิธีคิดเนี่ยถ้าเราคิดเพื่อ ประโยชน์ตนคำพูดพฤติกรรมการกระทำมันจะออกมาอย่างหนึ่ง แต่ถ้าคิดเพื่อประโยชน์ต่อผู้อื่นหรือเพื่อส่วนรวมเนี่ย ความคิดคำพูดพฤติกรรมการกระทำมันก็จะเหมาะอีกอย่างหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยที่ท่านเข้ามาพยายามว่าจะประสานว่า อะไรที่มันจะเกิดขึ้นนะแล้วมาเรียบเรียงกันแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่ามันต้อง trade off บางเรื่องก็ต้องได้บางเรื่องก็ต้องเสีย แต่ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะทำให้มันอยู่ร่วมกันได้ อยู่ร่วมกันได้และพร้อมกับนั้นเนี่ยความสำคัญของผังเมืองก็คือเราจะส่งมอบอะไรที่มันดีกว่ารุ่นของเราให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานอย่างนั้นมากกว่า